ไอเดียว รับดิ รับ ไปดิ วิ่งไปเลยดิไอเดียววิ่งไปเลย เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้
เดียว ตื่นลูกอย่ามานอนตรงนี้
โห แม่สวยจังเลยฮะ
ขอบใจจ้า
คุณสวยที่สุดในโลกเลยนะครับ ไปกินข้าวแล้วก็ แต่งงานกับผมนะครับ
แม่แม่อย่าไปเชื่อมัน
ตกลงค่ะ
แม่ แม่แม่อย่าไปกับมันแม่อย่าไป แม่อย่าไปกับมันไปกับมันแม่แม่อย่าไปกับมันแม่
เดี๋ยว
แม่อย่าไปครับแม่แม่อย่าเชื่อมันแม่แม่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรเป็นอะไรแล้วเจ็บไหมนั่นน่ะฮะ
โหเจ็บเนาะตกใจอะครับปนี นี่แม่ยังไม่กลับอีกครับปนี
จะกลับได้ยังไงนี่เพิ่งสองทุ่มนี่ละครยังไม่มาเลย
ทำไมเขาไปกันนานจังอะครับ
คุณเดี่ยวครับเขาไม่ได้ไปแค่เซเว่นปากซอยนะนี่เขาไปกินข้าวฟังเพลงกันมันก็ต้องนานนะสิ
แม่ไปกินข้าวฟังเพลงกับ
แต่เดียว นี่คลื่นไส้อีกแล้วเหรอเนี่ย นี่ถ้าเดี่ยวเป็นผู้หญิงนะป้าต้องคิดว่าเดี่ยวแพ้ท้องแน่ๆเลย ไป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 อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อซะไปมันดึกแล้วไป เป็นอะไรของมัน แล้วเมื่อกี้มันตกใจอะไรวะ
รับอาหารครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับที่ให้รอ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
รับอาหารครับ
นี่ คุณเห็นบริกรแก่ๆคนเมื่อกี้ไหม เล็บนี้ดำปีเลยครับ ผมมาที่นี่หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้สักที สงสัยคราวหน้าผมไม่มาแล้วล่ะ
<laughs> ความจริงแล้วดิฉันรู้จักเจ้าของโรงแรมนี่ดีนะคะ เอาไว้จะบอกให้ว่าลูกค้าประจำกำลังจะตีจาก
อ๋อจริงเหรอครับงั้นดีเลยครับงั้นผมฝากบอกอีกนิดนึงนะครับว่า ผ้าปูโต๊ะเนี่ยต้องลงแป้งด้วย ไม่งั้นฉีดข้างๆเนี่ยมันก็จะไม่มี รอยยับบนโต๊ะก็ยังไม่หาย อย่าลืมนะครับ
ค่ะค่ะ
ดีครับงั้นเชิญดีกว่าครับ
ค่ะ ท่าทางคุณนี่จะพิถีพิถันเรื่องความสะอาดเหลือเกินนะคะ ผู้ชายน้อยคนที่จะเป็นน่ะ
อ๋ออ๋อคือ ผมโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็เลย ต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพนิดหน่อย ยิ่งตอนนี้เนี่ยผมเลยต้องตามไปใส่ใจเรื่องอนามัยของเด็กๆด้วยบางครั้งนะครับผมต้องตามไปคุมอยู่ในห้องน้ำบ่อยๆ
จริงเหรอคะ อืม ดีเหมือนกันนะคะ ดีนะที่คุณมาเป็นโค้ชให้เดี่ยวเนี่ยแกจะได้สะอาดขึ้น รายนั้นน่ะนะคะบางทีกลับถึงบ้านแล้วเนี่ยไม่อาบน้ำนอนเลยเหมือนพ่อเขาเลย
ถ้าทางในเดี่ยวเนี่ยจะติดแม่นะครับ
<laughs> ก็ ตอนเล็กๆก็ติดแม่มากนะคะแต่ว่าพอโตเป็นหนุ่มหน่อยก็เริ่มติดเพื่อน <laughs> อีกไม่นานก็คงจะติดสาวๆแล้วล่ะ แต่ความจริงแล้วเนี่ย เดี่ยวเป็นเด็กที่มีความคิดนะคะ หลายเรื่องเลยที่เวลาเขาพูดออกมาหรือมีมุมมองอะไรออกมาเนี่ยผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยอึ้งไปเลยเหมือนกัน
อร่อยไหมครับ
กว่าพ่อจะได้อ่านบันทึกเล่มนี้ หวังว่าผมคงหาวิธีทำให้แม่รู้ความจริงได้แล้ว ผมจะไม่ยอมให้โค้ชแอบจิตเข้ามาในชีวิตของเราสองแม่ลูกเป็นอันขาด คนอย่างเชิงชายไม่มีทางแทนที่พ่อของผมได้ ทำไมแม่ยังไม่กลับสักที กินข้าวไก่โค้ดแอบจิตนั่นมันอร่อยตรงไหน
บริกรคนที่ขัดใจผมจริงๆเลย ไม่ได้หรอครับ
เปล่าค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ฮัลโหล อืม ฉันทานข้าวอยู่ อืม เธอไม่รู้จักหรอกนะ เพื่อนใหม่ เดี๋ยวนะ คือสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปโทรข้างนอกหน่อย
ค่ะ
ครับ
อือหือ ดูสิ
ว่าแต่ดูผู้ชาย เดี๋ยวท้องแห้งตายหรอกตั้งใจทำงานหน่อยสิยะ ผู้ชายกินได้เหรอไปดิเถอะ
นางปิ่น
อุ้ย
ไม่กินหญ้าแล้วเหรอมายืนอ้าปากจับแมลงวันอะไรแถวนี้จ๊ะ
จะบ้าเหรอฉันไม่ใช่ควายนะแล้วโรงแรมฉันก็ไม่มีแมลงวันด้วย
อ๋อหอ วันนี้มาใหม่นี่ยะ ทำเป็นแต่งตัวกระชากวัยมีอะไรดีฮะ
อ้าวไม่ได้สิฉันก็มีชายหนุ่มมาดินเนอร์ก็ต้องแต่งตัวลดวัยหน่อยสิจ๊ะ
มุกเด็ดแกนี่มีมุกเด็ดมาอยู่เรื่อยเลย
ไหนหน้าโง่คนไหนฮะที่มากับแกฉันอยากจะเห็นนะ
อยากเห็นใช่ไหม อยากเห็นก็มองให้เต็มสองตาสิจ๊ะ
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ แก
ไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ
แกหลอกฉันแกไม่มีปัญญาหาได้ขนาดนี้หรอก
อ๋อเหรอ
แกก็มาเที่ยวจะมาคิดตู่ใช่ไหม
ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ไปค่ะ
อ้าว ยีนา มีแฟนใหม่แล้วเหรอเนี่ย
อะไรนะยายปิน ล่ะ โอเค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 
เอาเอามือ
ไอ้บ้า ทำไมต้องหนักงี้ด้วยวะโอ้โหหลังแทบหัก
เอาหลังหักยังดีกว่าสำลักไม่เป็น สำลักไม่เป็นเกือบตายแล้วเห็นไหมล่ะหวังดีนะ
เออนี่ ฉันมีข่าวร้าย เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นข่าวดีวะ
มีข่าวดีอะไรกันเหรอคะ
อ๋อคืออย่างงี้คือยายนาเนี่ยแบบมีฟ
คุณนาคุณนามีฟอฟออะไรคะ
ฟอฟัน คือยายนาเนี่ย มีฟันครบสามสิบสองซี่ครับ
โซฟีก็มีเหมือนกันค่ะ
อุ๊ย ตายแล้วโซฟี โทษนะ
อะไรคะ
รู้สึกจะมีเศษผักชีหรือเศษผักลูกเขียวๆติดฟันอะ
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะพี่เดช
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวโซฟีขอตัวแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวโซฟีไปแปรงฟันก่อนนะคะแป๊บเดียว
อะไรข่าวดีข่าวร้ายอะไรของมึงอะฮะ
ตั้งใจฟังไว้นะ ยายนามีแฟน ว่าไงข่าวดีหรือข่าวร้ายล่ะ
ก็ ไม่ดีไม่ร้ายก็เป็นข่าวธรรมดาธรรมดา แต่ไอเดียวรู้เรื่องหรือยังเนี่ย
ไม่รู้มันสิอ้าวอย่างนี้ลองโทรไปถามมันเองอ่ะ
เดี๋ยวโทร
ธรรมดาจริงๆเหรอ
แฟน
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เออแล้วผมจะโทรหานะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยโอ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
เพื่อนหลังซนครับ
อ้าวแล้วเราซนด้วยหรือเปล่าเนี่ย อ่ะทำไมซนก็ออกไปข้างนอกก่อนไปนู่นด้วย ไหนเป็นไงบ้างคมสัน
มันตึงๆอะครับ
มันตึงๆเหรอ ไหนมาขอโค้ชดูหน่อย เดี๋ยวถ้าเจ็บแล้วบอกนะ
ครับ